นะฮะ ครับเราสองคนก็ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ด้วยนะฮะ เรียนเชิญคุณอึ้นบีนะฮะมาเป็นล่ามกับเราหน่อยดีกว่า
ครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบีด้วยนะคร
โอ้สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับคุณบีนะครับผมที่จะมาเป็นล่ามให้กับเราในวันนี้นะฮะ
นี่ CNBLUE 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 ขอเสียงกับ CNBLUE สวัสดีครับ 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 โว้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 
เย่เย่ ตัวจริงมาแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีครับ พวกเรา CNBLUE ครับ สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยฮะ
ผมมินยอกตีกลองครับ สวัสดีครับผมยูวาลอนลังเลเนกีตาครับ สวัสดีครับผมซุนิโอลอนลังเลเนกีตาครับ สวัสดีครับผมจองชินเบสครับ
นะฮะเดี๋ยวเชิญCNBLUEนั่งกันเลยดีกว่านะฮะได้มีโอกาสมาจัด
ครับผม
concert นะครับ ที่ประเทศไทยนะครับเรียกได้ว่าเต็มรูปแบบครั้งแรกเลยนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
일단 콘서트를 저희가 처음으로 단독 콘서트를 하게 됐는 데 매번 저희 콘서트가 아닌 공연으로 찾아뵙다가 이렇게 콘서트로 찾아뵙게 돼서 정말 영광이고요.
네
그리고 너무 행복합니다. 여러분들과 즐겁게 놀 생각을 하니까 너무 행복하네요. 네.
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้มาเล่น concert ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษที่แบบมาสายนะคะ แต่ว่าคือไหนๆก็มาแล้วนะคะเขาบอกว่า CNBLUE เตรียมพร้อมที่จะเล่น concert กับทุกๆคนนะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนก็พร้อมกันหรือยังนะคะ
พร้อมกันหรือยังฮะ โอ้โห
นะครับ
เรียกว่าพร้อมเต็มที่แน่นอนนะครับ
아무래도 역시 이렇게 정말 날씨만큼이나 뜨겁게 열광해주신 팬분들이 아닐까 싶습니다. 예.
ค่ะคุณมินยองบอกว่าคุณมินยองประทับใจแฟนเพลงชาวไทยนะคะ เพราะว่าแบบทุกครั้งที่มาเนี่ยเขาก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ
ครับผม
รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
ท่านอื่นท่านอื่นบ้างท่านอื่นบ้าง
ครับผม
네, 용화 씨는요?
네, 저는 지금까지도 너무 기억에 남지만 제 생각에는 내일이 될 것 같습니다. 네.
ก็คุณยงฮวาบอกว่าคุณยงฮวาประทับใจแฟนเพลงชาวไทยเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ที่แบบให้แบบคุณยงฮวาจดจำแบบตลอดไปนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเป็น concert ครั้งแรกที่เมืองไทยกับแฟนเพลงชาวไทยค่ะ
โอ้โห ท่านต่อไปเลย
ครับ ครับผม
저는 지금 이 순간인 것 같습니다. 예, 여러분들이 다 많이 응원해 주시고 뜨거운 열기 속에서 이렇게 있을 수 있다는 게 너무 행복한 것 같아요.
ค่ะคุณจงยองบอกว่าคือเวลานี้เลยนะคะ ที่เขาประทับใจมากๆ เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เขารู้สึกดีใจมากๆค่ะ
저도 역시 이렇게 항상 응원해주시는 팬 여러분들이 가장 인상 깊습니다.
ค่ะส่วนคุณจองชินนะคะก็ประทับใจแฟนเพลงชาวไทยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่มานะคะ แล้วก็แม้ว่ามากี่ครั้งก็ตามนะคะ ก็ยังให้การต้อนรับที่ดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมถามอีกนิดนึงถามนิดนึงเรื่องความประทับใจ แล้วประทับใจสาวไทยหรือเปล่าครับผม
혹시 태국 여성분들도 이렇게 인상에 남지 않나요?
아, 그럼요.
아유, 당연 하 죠.
지 금 한 분 한 분, 아, 너무 미인이세요.
เขาบอกว่าแน่นอนนะคะ ประทับใจนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้เห็นหน้าทุกคนแบบชัดมากเลยนะคะเขาบอกว่าทุกคนสวยมากเลยค่ะ
โอ้โห
ว้า
ย้อนขนาดนี้
ว ยอขนาดนี้แหมไม่รักกันได้ไงนะครับ
ครับผม ครับ
เอางี้ดีกว่า มาประเทศไทยหลายครั้งกันแล้วนะฮะอยากให้แบบว่า
ครับ
โชว์หน่อย ผมเชื่อว่าน่าจะพูดภาษาไทยกันได้บ้างนะฮะ
คิดถึงจังเลย ทุกคนคิดถึงผมไหมครับ
โอ้ย มีเรียกก่อนด้วย
ครับ
เจ๋งเจ๋ง
ครับ
รักคุณครับ
บอกเขาทำท่าอย่างงี้
ทุกคนผมรักคุณที่สุดในโลก
ผมรักคุณที่สุดในโลก
ครับ อยากให้เขาพูดประโยคหนึ่งอยากให้พูดว่าชาว BOICE น่ารักอ่ะ
ตาระก
ทุกคน
ก็
น่ารักอ่ะทุกคนน่ารักอ่ะ
เออฮะ
โอ้
ครับ นะครับอ้าว
ตอนนี้กำลังถามว่าน่ารักอ้ามันคืออะไรกันแน่ <laughs> นะฮะ
นะครับ
ถามดีกว่าว่าสมาชิก
ครับ
CNBLUE เนี่ยได้มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ concert ในครั้งนี้ครับ
아무래도 저희가 저희 콘서트를 여기서 태국에서 처음 하는 거기 때문에 정말 저희의 모든 라이브를 내일 보여드리도록 하겠습니다. 기대 많이 해주세요.
ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็น concert ครั้งแรกในเมืองไทยใช่ไหมคะพวกเขาเตรียมหลายเพลงมากๆเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อย่างอื่นด้วยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกนะคะว่ามันคืออะไร เพราะว่าต้องไปติดตามกันเองพรุ่งนี้อะค่ะ
ครับผม เรียกได้ว่าวันนี้ติดตามกันให้ดีกับ concert นะครับ ช่วงนี้เนี่ยแฟนๆเนี่ยฮะคงจะได้พบ CNBLUE จากผลงานในประเทศญี่ปุ่นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ทราบว่าจะมี plan แบบกลับมาทำงานที่เกาหลีเป็นเพลงเกาหลีซิงเกิลเกาหลีออกมาปล่อยให้แฟนๆชาว BOICE ได้ฟังอีกเมื่อไหร่ฮะ
한국 앨범은 지금 계속 준비 중인데 3월 달로 생각하고 있습니다. 네.
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็อัลบั้มนะคะก็ใกล้ออกมาแล้วนะคะคิดว่าน่าจะมีนานี้นะคะคงจะได้ฟังเพลงอัลบั้มใหม่ของ CNBLUE นะคะ
อ่า
เพราะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงอัดเสียงอยู่นะคะ
นี่ได้ฟังกันแน่นอนนะฮะ
นะครับนะฮะนอกจากผลงานเพลงแล้วนะครับ ก็หนุ่มๆเขาก็ เรียกได้ว่าไปแสดงละครด้วยนะครับ กับผลงานที่ผ่านมาก็มีเรื่อง Heartstring นะครับ อยากทราบว่าระหว่างงานละครกับงานดนตรีชอบอันไหนมากกว่ากัน
야, 역시 저희는 밴드이기 때문에 무대에서 노래하는 게 가장 즐겁고요. 그리고 또 개인으로 연기를 하는 것도 저희도 굉장히 좋아하고 있고 열심히 하고 있으니까 뭐 무대에서는 저희 CNBLUE의 멋진 모습을 봐주시고 그리고 드라마에서는 저희 개개인의 멋진 활동을 많이 봐주셨으면 좋겠습니다.
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะ CNBLUE ยังเป็นวง band แล้วก็เป็นนักร้องอยู่ใช่ไหมคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาชอบร้องเพลงมากกว่า
ครับผม
แล้วก็แบบที่เล่นดนตรีมากกว่านะคะ แต่ว่าคือถ้าแบบทุกคนชอบตอนที่เขาแสดงด้วยอะค่ะเดี๋ยวเขาจะมีผลงานทางการแสดงมากขึ้นนะคะ แต่ว่าคืออยากให้แบบทุกๆคนนะคะแบบ ให้ชมหลายด้านของ CNBLUE อะค่ะว่าเพราะว่าแบบ CNBLUE มีทั้งเสน่ห์ตอนที่ร้องเพลง แล้วก็
ครับผม
มีเสน่ห์ตอนแสดงด้วยนะคะอยากให้ทุกๆคนชอบทั้งสองมุมของ CNBLUE นะคะ
เรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงฮะไม่ว่าแต่ละคนนะฮะจะมีผลงานอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าชาวบอยติดตามกันแน่นอนใช่ไหมครับ นี
สุดยอ่ดมากชาวบอยไทยแลนด์นะครับ ทราบมาว่า CNBLUE นะครับมีโอกาสได้เล่นกับวง พี่น้องร่วมค่ายอย่าง FT Island ด้วยนะฮะที่ลอสแองเจลิสนะฮะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของพวกเรา
아직 안 했는데, 예. LA에서 저희가 공연을 하게 돼요. 그래가지고, 지금 저희도 LA 연습도 계속 하고 있고, 하지만, 일단은 오늘 이번 태국에 있는 동안 태국에서 저희의 모든 것을 다 바치고 가겠습니다.
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เล่นนะคะ แต่ว่า <laughs> เร็วๆนี้เขาจะเล่นที่ลอสแอนเจลิสกับ FT Island นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะทั้งสองวงนะคะ ก็กำลังซ้อมอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ คือกำลังเตรียมตัวที่จะไปเล่น concert ร่วมกันนะฮะที่สหรัฐนั่นเอง
จะมีโอกาสได้เห็นแบบนั้นที่ประเทศไทยบ้างไหมฮะ
นะครับ
그러면은 나중에 태국에서도 FT Island랑 CNBLUE가 같이 공연할 수 있는 걸 볼 수 있을까요?
네, 얼 마든지 정 말 예.
진 짜 저희 는 정말 하고 싶어요. 오늘 너무 재밌고 저희 오늘 도착했는데 너무나 이렇게 많은 분들이 오셔서 행복하네요. 꼭 하고 싶습니다.
ค่ะก็จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสนะคะ อยากจะมาเล่นที่เมืองไทยด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเรียกพวกเขาทั้งสองวงด้วยนะคะ จะได้มาเจอกับแฟนเพลงชาวไทยค่ะ
ครับผม
ผมขอถามนิดนึงนะฮะ
ครับ
เนื่องจากคราวที่แล้วเราได้เจอกันผมก็ถามเขาไปแล้วนะครับว่าดูแลแฟนผมเป็นยังไงบ้างนะฮะ ว่าตอนนี้เนี่ย จบไปแล้วสำหรับรายการเนี่ยยังได้เจอกันบ้างไหม ดอฮยอนของผมเนี่ย
그때 얘기 전달해 주셨는지 궁금하시다고.
아, 그럼요. 당연하죠. 네.
เขาบอกว่าฝากบอก Girls' Generation ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ นี่เขาฝั่งนี้เขามีติดตามกันเยอะนะฮะ บอกว่าแฟนๆฝั่งนี้นะฮะที่แบบติดตามยงซอใช่ไหมเยอะมากๆ
아직 팬분들이 그 용서 커플을 너무 아직도 너무 응원하고 있대요.
아, 지금 용서 커플 끝난 지가 1년이 넘었어요. 1년이 넘었는데도 이렇게 큰 사랑해 주셔서 감사드리고, 아, 네. 앞으로도 저도 멋진 모습 많이 봐주세요. 네.
ก็จริงๆแล้วตอนนี้นะคะยงโซ couple นะคะก็ คือเหมือนกับว่าพวกเขาแบบจบรายการไปปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้กำลังใจกับคุณยงฮวาดีกว่านะคะ
น้องนะครับ ผมว่าพรุ่งนี้ฮะ concert เขาจัดเต็มแน่นอน
일단 저희 내일 콘서트가 열릴 예정입니다. 여러분들 모두 오셔서 재밌게 즐기셨으면 좋겠고, 그리고 또 내일 콘서트가 끝나더라도 앞으로도 좋은 활동 모습 보여드리겠으니까 많이 기대해 주시고
날아가
นี่คุณไปสอนคำนี้เขาเดี๋ยวนี้
คิดถึงผมไหมครับ
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะก็จะมี
ครับ
concert เต็มรูปแบบของ CNBLUE ครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ
ครับผม
ก็อยากให้ทุกๆคนมาให้กำลังใจกับ CNBLUE มากๆนะคะ เพราะว่าพวกเขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาต้องสนุกเต็มที่แน่นอนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนมาสนุกกับ CNBLUE เต็มที่ด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้แม้ว่ามี concert แค่วันเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าอัลบั้มใหม่ของ CNBLUE ก็จะออกเดือนมีนานะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของ CNBLUE ด้วยนะคะ
ถูกต้องนะฮะติดตามให้ดีแล้วกันครับ
พวกเขาทั้ง 4 คนนะฮะ4หนุ่ม CNBLUE ของเรานะก็ใจบุญด้วยนะครับ อย่างที่เราได้ทราบกันก็คือพวกเขาเนี่ยมอบเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็นำมาประมูลนะเพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนั่นเองนะครับ ผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา
ครับ
อาสายามยากนั่นเองสภากาชาดไทยนะฮะซึ่งก็เปิดประมูลกันไปแล้วนะครับก็มียอดกว่า 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เย้
โอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้โห
พอดีเป๊ะ
พอดีเลย
โอ้โห พอดีเป๊ะๆนะฮะ
ดู ตรงนี้แหละที่หลายคนอยากได้ ตรงโอบเนี่ยแหละ
88,888 บาทมันดีตรงนี้นี่เอง
ครับผม ได้ร่วมทำบุญกับเราด้วยนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นชาว BOICE หนึ่งท่านด้วยนะครับอ่ะแกะกระดุมนิดนึงแกะกระดุมนิดนึง เดี๋ยวให้จองชินใส่ให้
ว้า ว
นี่
คุณพี่ท่านนี้เหมือนรู้ว่าฉันจะต้องขึ้นมาใส่ เสื้อแล้วเนี่ย
Good good แล้วโอบนิดนึงโอบนิดนึง
네, 총 120만 원의 상금이
โอ้ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
입니다. 총.
ขอบคุณครับ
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 โอ้
เยี่ยมจริงๆ
นะครับ
มอมาค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เขาบอกว่าเหมาะมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
อ้าว
โอ้ หมอมาครับ ไม่ต้องใส่เลยก่อนเลยดีกว่า
ก่อนเลยดีกว่าไม่ต้องใส่หรอก ดูท่าแล้ว แม่
ขอบคุณครับ
เสื้อไซส์เล็กไปนิดนึงนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบเงินนะครับจากการประมูลเสื้อแจ็คเก็ตนะครับของ CNBLUE นั่นเองนะครับเงินสมทบจากแฟนคลับแล้วก็เป็นเงินมูลค่า 250,000 บาทครับ
그래서 아까 그 의상이 총 250만 바트로 지금 기부가 되었어요.
ต้องขอบคุณนะฮะทั้งสปอนเซอร์หลักนะฮะ
ครับ
media partner นะฮะที่ทำให้มี concert ดีในครั้งนี้นั่นเองนะฮะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นโฮนิก้านะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ดุสิตธานีนะครับบริษัทอสมทจำกัดเชนวีไทยแลนด์นะครับเปโอสกอตเพียเร่ฮิโรสกาแฟนต้านะครับดีแท็กนะฮะแบงค์ชาแนลแล้วก็ซี 97.5 FM ด้วยนะครับ
นะฮะ
ครับ
เราสองคนก็ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ด้วยนะฮะ